จวดจรวดจัดจ้าน สำบีดาย สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มา มา จวดจรวดจัดจ้านอีกแล้ว <laughs> ส้มตำ ส้มตำมื้อนี้ โอ้โห ห่อส้มบักเยอะๆ บักเยอะๆ <laughs> กัดตุ้ย อุ้ย เกือบส่ำแขนนี่ มา แล้วก็ปิ้งไก่แน่ ไก่ย่าง ข้าวเหนียว มื้อนี้ใส่เส้นเด้อ มื้อนี้เด้อ โอ้โห น้ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ มา มา จวดจวดจัดพี่น้อง คำแรกแหกหมาน มา ลองก่อน อื้อหือ ไรเดอร์ขอลองส้มตำก่อน บอกเลยแซ่บๆ จวดโลด อื้อหือ ตำเอง ตำเอง นี่ห่อส้มนี่ ส้มสิ้น อื้อหือ ตุ้ย อื้อหือ ตอนนี้ไง ไง มา จวดจวด อื้อหือ บอกเลยพากินเด้อห่อส้ม มันจะเป็นปลาแดกแล้ว เฮ็ดไว้เกือบมื้อพี่น้อง อื้อหือ ลืมเก็บ อื้อหือ เห็นปะ ลองเส้นเบิ่งนี่ จวดเส้นนี่ ต้องหาในลอง นี่ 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 บอกเลยตำแซ่บๆ กัดตุ้ย อื้อหือ เป็นยังไง ถ่ายปกติบ่ เคยเห็นไผแบบ เส้นมะละกอสับเอา ตำเองนะพี่น้องนะ บ่ได้ซื้อนี่ คำใหญ่ๆ เอา ขาไก่ ลายกิน ลายกิน เดี๋ยวเจอ โอ้โห ห่อส้ม ตุ้ย กับข้าวเหนียว โอ้ย แซ่บๆ เอากล้อง กินไก่ บ่ได้กินโดนเติบ มีตำเองสีสันเนี่ย แซ่บบ่ บอกเลยสีสันจวดจัด ลองปลาแดกไหม เส้นอยู่ฮ้านพี่น้อง ต้องลองทาน บ่ซั้นมันย่อย มันย่อย สีสันคือบ่เผ็ดนะ คือสิเผ็ดแต่บ่ปานใด แต่อยากเค็มหน่อยนึงเนาะ
ได้ไหม
ลองปลาแดกใหม่ เห็นน้ำมันข้นดี ก็เลยซื้อมาลอง ใส่หลายโพด ย่านบ่เข้มข้น ติดมือบาดเนี่ย เอามะนาว นี่ เดี๋ยวมื้อหน้าตำกุ้งสดเบิ่งเนาะ โอ้ ไลเด้อ ตำหลายแล้วเนี่ย สิหลายเนี่ย ย่านบ่อิ่ม ตำน้อยไปย่านเดี๋ยวกินบ่อิ่ม ต้องตำทีหลายไว้ก่อน <laughs> เส้นบักหุ่งกรอบๆ เผ็ดบ่ คือบ่กินเส้น ต้องลองดู เริ่มเผ็ดแล้ว ตุ๋ย ห่อส้มบ่พอ ยังเอาไก่อีก มี บ่ไก่ เอา ห่อส้มเป็นพุ่นเนาะ ไก่ตัวสุก ครับ ตัวสุกก็มีนี่
เข้มข้นเหรอ
แห้งเข้ม เข้มข้นครับ
เป็นประเด็นแล้วเนาะ
ห่อส้มล่า ห่อส้มล่า ไข่ปลาดุกล่า บรรยากาศของคือเก่า กินยามกลางคืน กลางเว็นละเปลี่ยนดู เส้นมะฮุ่งกรอบๆ นะ กรุบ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  หยับมา
มันเผ็ดแล้ว
เริ่มเผ็ดแล้ว ธรรมดาแล้วจะเบิดครกอะ สิเบิดครกนึงนะ ต้องเอาขนมจีนมาห่อกับ เพราะว่ามันจะบ่เผ็ดบ่หลายเนาะ ผักนี่ขาดบ่ได้เลย